ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคย
งานสนุกครึกครื้นดีไหมคะ
ไม่รู้
แล้ววานิดาเป็นยังไงบ้างคะ
เธอจะทำถึงเรื่องนี้ทำไม
อ้าว ก็งานแวดวงผู้ดีชั้นสูงขนาดนี้ แล้ววานิดาเนี่ยก็เป็นแค่เด็กผู้หญิง มีการศึกษาต่ำต้อย เต้นกินรำกิน ดิฉันก็กลัวว่าเธอจะไปทำอะไรให้ขายหน้าพวกผู้ดี แล้วพวกผู้ดีก็ดูถูกเอาได้นะสิคะ
พี่ถนัด วนิดาวางตัวได้งดงาม เข้าได้กับทุกคน ฉลาดเฉลียวจนฝรั่งมังค่าต้องออกปากชม และเมื่อร้องเพลง ก็เอาชนะใจทุกคนจนราบคาบ
นี่ พ่อยอมรับนะ แม่นางละครคนนี้เล่นละครเก่งจริง จนมาเล่นละครในสังคมผู้ดีโดยไม่มีที่ตินะ
คนบางคน คงไม่เล่นละครตลอดเวลาหรอกครับ
พ่อไม่รู้ แต่ถึงยังไงซะ พลอยหุงให้แพรวพรายยังไง ก็ไม่ใช่เพชรแท้
เห็นไหมคะ วานิดาก็ไม่ได้ชนะใจทุกคนในงานหรอกค่ะ
แปลกนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า เธอกำลังถือข้างวนิดาอยู่
ดิฉันเป็นพวกเต้นกินรำกิน ก็ต้องเข้าข้างพวกเต้นกินรำกินด้วยกันนะสิคะ
ฉัน ขอตัวก่อนนะ
อยากรู้จัง ว่าแม่นางเพชรแท้นั่นน่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ
นี่ฉันได้ดูวานิดาร้องทุกเพลงเลยนะเธอ
นี่แม่คุณเอ้ยคนอะไรก็ไม่รู้สวยยังกับนางฟ้านางสวรรค์นะแก
ใช่ใช่ใช่เธอเป็นบุญจริงๆเลย
สมใจแกละสิเฮ้ยเห็นเดินตามต้อยต่อยต่อย
โธ่คุณพ่อลูกก็แค่อำนวยความสะดวกให้เขา โอ้คุณแม่คุณแม่คุณแม่
ถ้าจะว่าไปวนิดาน่ารักจริงๆเลยนะคะ ข่าวที่เขาลือกันในสันก็คงจะไม่จริงหรอก
จริงครับคุณแม่นี่ในสันผมรู้จักดีในสันมันไม่ทำเรื่องนี้หรอกแต่ที่สำคัญนะคุณวนิดาน่ารักใช่ไหมครับ อันนี้ก็
โอ๊ย
นี่ลูกทำอะไรอ่ะ
สุต่างหากที่ต้องถามว่าทุกคนเป็นอะไรไปหมดถึงได้ไปยกย่องเชิดชูนางละครชั้นต่ำนั่น รู้ทั้งรู้ว่ามันมาตอแยสรรค์ มันมาเป็นมารหัวใจของสุ มันมาเล่นละครตบตาทุกคนแต่ทุกคนก็ยังไม่มีตาไปสรรเสริญเยินยอมันอีก
คุณน้อง แปลกจริง ที่ตอนนี้พี่กำลังเห็นนางละครอีกคนที่เลิกเสแสร้งทำเป็นแสนดีกำลังยืนเต้นเร่าๆอยู่
คุณพี่ นี่คุณพี่หน้ามืดตามัวขนาดเอาน้องไปเปรียบกับมันเชียวหรือคะ
ยายสุหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ค่ะ ทุกคนตำหนิสุ แต่ไปยกย่องเชิดชูมัน สุอยากรู้ค่ะว่าทุกคนเนี่ยเป็นอะไรไปหมด
ฉันต่างหากล่ะ ที่จะต้องถามเธอว่าเธอน่ะเป็นอะไรไป วันนี้เนี่ยมันควรจะเป็นวันมงคลของฉัน แต่ฉันก็พบว่าเธอไม่ได้จัดงานนี้ให้ฉันเลย เธอจัดงานเพื่อจะฉีกหน้าวนิดา และพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอต้องการเธอทำอะไร ฟาดงวงฟาดงาทำลายทรัพย์สินข้าวของจนพินาศไปขนาดนี้
คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่คะ
สุขอโทษค่ะ ที่สุทำของรักของห่วงของเจ้าคุณพ่อแตก แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรไม่ใช่หรือคะ
ใช่ มันไม่ได้มีราคาค่างวดสำหรับเธอ แต่มันก็พอที่จะเป็น ค่าเงินเดือนของคนใช้ภายในบ้านนี้ได้ทั้งเดือนเนี่ย
เจ้าคุณพ่อ นี่เจ้าคุณพ่อพูดอะไรคะ
บ้านเราตอนนี้ มันเหลือแต่เปลือก ต้องขายสมบัติกินกันไปวันวันหนึ่งอะ ฉันไม่มีเงินที่จะเหลือให้แกสองคนผลาญอีกต่อไปแล้ว
เจ้าคุณพ่อ ลูกไม่ทราบเรื่องนี้เลย ทำไมเจ้าคุณพ่อไม่บอกให้ลูกรู้สักนิด ลูกจะได้ไม่ต้องทำตัวโง่ๆแบบนี้
สุเม แม่ขอโทษลูก แม่ไม่ดีเอง แม่เลี้ยงพวกเราไม่ดีเองลูก
คุณพระเจ้าคะ
หืม
จดหมายภาษาอังกฤษ ใช่ป่ะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ขอบใจมากนะ
เจ้าค่ะ
วันนี้จดหมายคุณพ่อเยอะจังเลยนะครับ มีของผมบ้างหรือเปล่า
อ๋อ เออ ไม่มีหรอกลูก เออ เดี๋ยวพ่อต้องรีบไปธุระพ่อไปก่อนนะไปสมพงษ์
คุณหนูคะเดี๋ยวรออาหารเช้าสักครู่นะคะ
ทำไม มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่สงสัย ว่าทำไมเอาของคุณสรรไปให้คุณพระ
ของอะไร
ของอะไร ฮะพูดอะไรออกมาหล่อนพูดอะไรมันของอะไรกันฮะ เอามาแล้วยังล่ะอาหารเช้าอะ
ฮัลโหล ที่นี่บ้านวานิดาค่ะ ต้องการพูดสายกับใครคะ อ๋อ ดิฉันเป็นใครน่ะเหรอคะ ดิฉันคือแก้วกิริยา คนสนิทและ secretary ค่ะ
แก้ว คุยกับใครอ่ะ
อ๋อ ฉันซ้อมไว้เฉยๆน่ะ เผื่อมีใครต่อสายมา ฉันจะได้ไม่เงอะงะเปิ่นเทินมันเทศซะเปล่า
ฉันว่าอยู่แล้วเชียว ก็ number นี้ฉันยังไม่ได้บอกกับใครเลย จะมีใครโทรมาได้ยังไง
ๆเออนิดจะว่าไปแล้วเนี่ย พระยาธรรมนูญเนี่ยก็ออกจากราชการเป็น10 ปีแล้ว แต่ยังมีบารมีอยู่เลยเนอะ เนี่ยแค่พูดคำเดียวเราก็มีโทรศัพท์แล้ว
ก็เพราะว่าท่านใช้พระคุณมากกว่าพระเดชยังไงล่ะ บรรดาผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านทั้งนั้น
ใช่ ท่านเจ้าคุณเนี่ยใจดีออกจะตาย ยกเมียให้ชู้ แถมสมบัติให้ต้องพะเรอ แล้วก็ไม่เคยใช้พระเดชด้วยนะ
ใครว่าไม่เคยใช้ ก็ตอนนี้หลวงจินดาได้ถูกย้ายไปที่หัวเมืองไกลปืนเที่ยงเลยล่ะ
โอ้ย วิทยุไม่มีคลื่นอีกแล้ว
ก็ฟังจานหมุนแทนสิขอรับคุณช่อ
ช่อขี้เกียจหมุนจานมันเองนี่คะคุณหลวง
โธ่แล้วก็ไม่บอก จะได้ทำให้
เรื่องบางเรื่อง ไม่เห็นต้องรอให้ช่อบอกนี่คะ
อาหารมาแล้วค่ะคุณหลวง
นี่เรามีแค่อย่างเดียวเหรอคะ อุ๊ยไข่ก็ไม่สุก ช่อรับประทานไม่ได้หรอกนะคะ มันคาว
ก็เปลี่ยนกับคุณหลวงเขาซะสิ คุณหลวงนะเขาชอบนักละของข่าว
โธ่คุณหญิง
แล้วซอสเสร็จแล้วคะ
หมดอย่ะ ถ้าจะซื้อใหม่นะก็ต้องรอเดือนหน้า นี่แม่ชอบ อย่าเรื่องมากนักเลยนะ แม่เหนื่อยเหงื่อตกจนถึงกลีบละ
อุ้ย กีบขอรับคุณหญิง ต้องพูดว่าเหงื่อตกถึงกีบ
อยู่บ้านป่าเมืองเถื่อนแบบเนี้ย ที่เที่ยวก็ไม่มีหนังละครก็ไม่มีให้ดู ช่อโจแตกตายอยู่แล้วนะคะคุณแม่
อ้าว ก็ที่แม่ชวนให้ไปญาติมิตรกับแม่ก็ไม่ไป
เล่นไพ่กับพวกชาวบ้าน ตับพิลึก ช่อไม่ไปหรอกนะคะ
คุณหลวงทานไปเถอะค่ะ ฉันไปละเดี๋ยวญาติมิตรจะรอ